น้องสาวมีกลิ่นเกิดจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วน้องสาวมีกลิ่นอาจจะต้องแยกก่อนนะคะ ว่ามีตกขาวเป็นลักษณะไหนร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตกขาวสีออกเทาๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นออกคาวปลานิดหน่อยนะ อันนี้คือการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ก็คือ bacterial vaginosis นะ แต่หากว่ามีตกขาวเป็นสีเหลืองนะคะ มีกลิ่นเหม็นเหมือนหัวกุ้งเน่าเนาะ หรือว่าตกขาวมีฟองร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการติดเชื้อทริโคโมแนสนะคะ ซึ่งทั้งสองเชื้อนี้มีสาเหตุของการเกิดที่แตกต่างกันนะคะ หากว่าเป็นเชื้อทริโคโมแนสเนี่ยค่ะ อันนี้คือเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์นะ เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ แต่หากเป็นเชื้อ bacterial vaginosis เกิดได้จากสาเหตุเหล่านี้นะคะ เช่น เกิดจากการที่เราสวนล้างช่องคลอดบ่อยๆนะ เกิดจากในช่วงที่เราเป็นรอบเดือน หรือใส่ห่วงอนามัยนะคะ มีการใช้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่อเนื่องกันยาวนานนะ หรือว่าเกิดจากการที่เราซักชุดชั้นในแล้วอาจจะใส่ผงซักฟอกเยอะล้างไม่สะอาด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะ แล้วก็สาเหตุสุดท้ายเนี่ยเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์ได้นะ bacterial vaginosis ไม่ใช่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากว่าอสุจิของเพศชายมีฤทธิ์เป็นด่างนะคะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์กันจะทำให้สมดุลในช่องคลอดเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เราติดเชื้อแบคทีเรียได้ค่ะ ก็อาจจะทำให้น้องสาวมีกลิ่นเหม็นได้นะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ